สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโกงเกม สอนโกงเกมฉลามหิวกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูสักอันนี้ ผมโหดมากเลย <laughs> เลเวล 1 นี่ เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย อือหือ ยังมีอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเต้นแล้ว มีตัวใหม่มาก็ไม่บอก งั้นผมจะมาสอนโกงเลย ตอนนี้ก็กดที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าแจกลิงก์เกมโปร โปรนะครับ เกมโปร หรือว่าเกมที่โกงนะฮะ ลงไปเยอะนิดนึงอะ นี่ครับ เนี่ย แจกลิงก์ฉลามติดโปรเนี่ย ผมกดไลค์ให้นะฮะ นี่ แล้วก็กดอันนี้ฮะ กดสีฟ้าเนี่ย ลิงก์เนี่ย กดเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ไม่มีตัวอย่างนะ ก็กดดาวน์โหลดเลย ฮะ ของผมมันเป็นไวรัสฮะ ก็กดดาวน์โหลดต่อไปฮะ แต่ผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะ ผมก็ไปทำอะไรมาแป๊บนึงนะฮะ <coughs> ก็ไปกดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดต่อไปอ่ะ ตึ๊ก กดไปเลย แล้วก็กดแทนที่ไฟล์นะ แต่ว่า กดไปเลย ไม่มีแต่ว่าเลย ถ้าคุณไม่ได้แทนที่ไฟล์ อาจจะเป็นอย่างอื่น อย่างเช่น ไฟล์ทำไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วก็กดตกลงฮะ แล้วก็นะ ข้างบน รอนะฮะ แล้วมันโหลดสอนโหลดหมดเลยเนี่ย ผมจะโหลดซ้ำด้วย แต่ต้องรอแป๊บหนึ่ง ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ จากที่รอกันมาแป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะไม่ถึง 4 นาทีนะ แล้วมันก็จะขึ้นข้างบนคิดว่าติ๊ก ติ๊ก กดติ๊กผ่านกับมีขีดข้างล่างลงมา ก็กดดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ เอ้ย เดี๋ยวผมกดค้าง กดครั้งหนึ่งฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ กดการติดตั้ง แล้วก็เลื่อนมาแหล่งไม่รู้จัก แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะฮะ แค่นั้น แต่ว่าผมโหลดไปแล้วฮะ งั้น ก็ยังไม่จบนะฮะ ผมขอมารีวิวเกาะท้ายคลิปนะฮะ ผมเสียงไม่ดีอยู่นะ <coughs> ทำเกตแป๊บ อันนั้นมันโกงอย่างหนึ่งคือมันสามารถ เลือดไม่มีทางหมดได้เนี่ยผมได้หุ่นยนต์ทุกตัวแล้ว ก็ได้ ตัวนี้ไม่รู้มันเป็นตัวอะไร ไม่ยอมเปิดให้สักที ก็ได้สักตัวแล้ว ตัวนี้มันกินระเบิดแบบพ่นไฟใส่คนอื่นโหด ผมเล่นไม่นาน เดี๋ยวครับผมได้ทุกตัวเลย ตัวแถวแรกนี่กากมาก เลือดไม่มีทางหมดเลยพวกนี้ ตั้งแต่ตัวแรกอะ คือมันโหดมาก มันก็น่าจะหมดได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างเยอะกว่าจะหมดได้ เราต้องกินอีกเยอะยังเยอะแทบไม่แทบผมว่ามันไม่หมดเลย นี่เอาลูกตัวนี้900ก็ซื้อได้ นี่ ผมว่าโอ๊ยโอ๊ยไอตัวนี้ได้ด้วยเหรอ อวกาศเพราะว่ามันก็อ่อน กับกากอยู่เฮ้ยพระราชา นี่ตัวนี้โหดกว่า โหดกว่าอีกบอสเลย ต่อไปผมจะใส่ ใส่อะไรดี นี่นี่ นี่ แล้วก็นี่ใส่ได้ เอา ไม่ได้เอาสเก็ต นี่ โอ้ย เอานี่ นี่ดีกว่า ผมจะทำให้มันเหมือนพระราชาหน่อย นี่ใส่หมวกไป กับหนวด <laughs> ซื้อได้ทุกอย่างนะผม ถ่ายรูปแป๊บ แชะ ไม่สวยเลย อ่ะงั้นเราไปลุยกันเลย มาแล้ว เข้ามาแล้วก็หายตัวก่อนเลย กินได้ทุกอย่างไม่กลัว เลือดไม่มีทั้งหมดไม่กลัวเลยแล้วไปหาบอสแป๊บ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เลยฮะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีไอตัวมันคล้ายๆกบอะ มันเป็นบอสอยู่แถวเนี้ยเลย แต่ว่าไกลมาก ผมควรจะเลือกใช้จรวด ลืม โห ลืมเฉยอะ แต่มันก็หายตัว แล้วก็กัด เอาดูทุกคนมา มา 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 ได้ของมาเนี่ย กินระเบิด กินระเบิด กิน นี่ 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 กินได้ทุกอย่าง มา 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 กินได้ทุกอย่าง ไม่กลัวแล้ว ดูแผนที่แป๊บ เดี๋ยวเด็กไกล มันมีแผนที่ใหม่ โอ้ ผมไม่เข้า ผมไม่เข้า ผมเบื่อ มาว่ายน้ำได้เหรอ เว้อ เร็วๆ แล้วก็เก็บได้ งะ งะ หนึ่ง ความเร็วเหนือแสง หนีนะ ไม่ต้องหนี ตายอย่างเดียว มันเลย มันเลยตอนนี้ โอ้โห ถึงกับข้ามได้ นี่ กินเรือ ถึงยังเนี่ย โอ้โห เลย เกือบเลย ลงไปข้างล่าง ดู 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 ลงอย่างเยอะ ของขวัญ เลย ทางนี้ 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 โอ้ย ทางนี้มันน้ำตาล แต่ว่าน้อยมาก ไม่ต้อง โอ้โห ไอ้ตัวนี้ก็กินได้นะ โอ้ย จะถึงแล้ว ผมจะไม่ตาย ผมก็ไม่ต้องห่วงอะไร อาหารผมก็ไม่ได้สำคัญ เพราะไม่ต้องกินก็ได้เนี่ย ดู โดนไฟก็ไม่เป็นอะไรครับ ดู นี่ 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 ไม่เป็นอะไร เนี่ย อ่อนมาก เห็นไหม ทางขึ้น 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 นำ ไปทางนี้ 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 เอ้ย เข้าข้างบน เข้าข้างบน ข้างบน ข้างบน ทางนี้ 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 มันจะได้รู้สึก บอส นายเคยฆ่าฉันตอนที่ฉันยังไม่ได้โปรเกมนี้ โปร โปร เดี๋ยวดูแล มาเลย โอ้โห จังหู จะมีตัว มันเป็นตัวใหญ่กว่าเราวะ ใหญ่ก็สู้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ล้างแค้นเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอกลับก่อน ยังมาจิตแล้ว เหมือนไม่ได้ แบตผมเหลือน้อยแล้วครับ ก็ขอตัว เดี๋ยวผมจะตัวลาไปละ โอ้โห อาเบะ นี่คืออาเบะ ใช่ไหม โห กินได้ ไม่เคยเห็น งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย